สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About What Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้ครับ มี Mafex มารีวิวกันครับ ซึ่งช่องเราเนี่ยได้รีวิว Mafex ไปไม่กี่ตัวเองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีตัวแรกเลย Aquaman ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเจ้าหนูอะตอม Astro Boy นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยประทับใจใน Mafex ในสัมผัสแรกๆของ Aquaman นะครับแต่พอมาจับ Astro Boy เนี่ยผมรู้สึกมันดูดีนะครับ และตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็น The Mandalorian หรือว่า Din Djarin นะครับนี่เขาก็มีการอัปเกรด น่าจะมีการแบบแก้ไขข้อแบบ pain point ต่างๆ ในเวอร์ชันแรกมานะครับ ก็กลายเป็น Star Wars The Mandalorian 2.0 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะมีอะไรเจ๋ง เดี๋ยวมา unbox แกะกล่องกันครับ ไป มาก่อนอื่นเรามาดูตัวบล็อกตัวกล่องกันครับ หน้ากล่องก็จะเป็น Windows Box เจาะช่องมองเห็นตัว figure ด้านในได้นะครับ ด้านหน้ามีโลโก้หนังนะครับ Star Wars Mandalorian แล้วก็นี่เวอร์ 2.0 นะครับ อันนี้ต้องสังเกตดีๆนะครับ ใครที่จะสอย Mandalorian นะครับ แนะนำว่าต้อง 2.0 เท่านั้นครับ เขามีการอัปเกรดให้มันสวยขึ้นแล้ว แล้วก็โลโก้ Line Mafex จากค่าย Medicom Toy นะครับ นี่หน้าตาด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเราก็จะเห็น action ต่างๆนะครับของ Mandalorian มีส่วนหัวให้เปลี่ยน มีหน้ากาก มี Grogru นะครับ แล้วก็โอ้โห accessory เพียบเลย นี่เจ๋งมาก ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีงานก๊อปงานจีนแล้วหรือยังนะครับ ประมาณนี้นี่มีสติกเกอร์โฮโลแกรมด้วย มา แกะกล่องครับ ปึ๊ช นี่โอ้ ด้านในเราก็จะเห็นเป็นเหมือนภาพ artwork นะครับ อย่างสวยอะ Mandalorian กับ Grogru นะครับ <laughs> ในตะกร้า นี่ เปิดถาดออกมาครับเราก็จะเห็นหุยของแน่นมากเลยครับในถาดมีตัว body นะครับมีหน้ากาก มีหัวเปโตรปัสคาลครับนักแสดงเหมือนมากด้วย Grogru นะครับมีมาให้ถึง2เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันเต็มตัวกับเวอร์ชันที่อยู่ในย่ามแล้วนะครับ แล้วก็ effect part โอ้สวยมากสีสวยอะ ใสๆด้วยนะครับ นี่ jetpack ถาดด้านล่างครับปื๊ด ก็จะเป็นโอ้โห มือเยอะมากครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คู่โอ้ไม่เคยเจอ figure ที่แถมมือเยอะขนาดนี้ นี่มีตัว อันนี้ตัวสลิงใช่ไหมเอาไว้ยิงเอาไว้โหนตัวหรือเปล่าจำไม่ได้ นี่เป็นมีดนะครับ นี่ดาบ lightsaber แล้วก็ปืนนะครับไรเฟิล แล้วก็มากับ เฮ้ย โหสุดมาก แถมฐานมาด้วย นี่อย่างลุงบันเนี่ยเขาจะมักจะงงครับเพราะว่าเขาจะไปแยกขายฐานต่างหาก นี่เขาให้ฐานมาด้วยทำท่าบินได้แน่นอน แล้วก็คู่มือครับ อันนี้อ่านไว้หน่อยสักก็ดีนะครับ เพราะดูมันอุปกรณ์เยอะเหลือเกิน แต่ก็อธิบายแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่หรือเปล่ามีแค่นี้เอง อ๋อก็จะบอกวิธีใส่นะครับใส่ตัวนี้ตัวไรเฟิล เนี่ยพวก detail ต่างๆครับมีแค่นี้ หมดแหละ อ่ะส่วนเจ้าใบนี้บอกอะไรอะ Certifying Genuine Product นะครับ อ๋อก็น่าจะประมาณว่าเป็นตัวที่เอาไว้เช็คลิขสิทธิ์ว่าของแท้แน่นอนมั่นใจได้อะไรประมาณนี้ อ๋อนี่ไงนี่ไงครับนี่ไงตัวนี้แล้วก็หาตั้งนาน เขาบอกว่าให้สแกนตัว QR code ที่ซ่อนอยู่ตามแพ็กเกจนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เอาไปเช็คดูได้ครับ สำหรับความสูงของ Mandalorian ตัวนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ 15.7 เซนติเมตรครับจะเทียบเท่าอยู่ในสเกล1:12 ครับผม นี่โดยรวมแบบ สวยมากครับ สัดส่วนอะไรดูโอเคนะครับ ผมไม่ได้มีตัวแรกนะครับแต่ว่าไปหาข้อมูลมาก็ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี้ยมันสูงกว่าตัวแรกด้วยครับสัดส่วนอะไรมันดูลงตัวดูโอเคกว่าครับ นี่ดู detail หน้ากากครับ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับการลงสีเขาใช้สีออกเขาใช้สี silver สีเงินนะครับที่มีความกึ่งมันกึ่งด้านนะครับ คือจะไม่ได้เงาแบบโครเมียมนะครับแต่ว่าก็มีความเงางามอยู่ให้ feel แบบเหล็กๆดีครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ยเขาได้สัญลักษณ์อันนี้นะครับที่เป็นเหมือนแรด ที่ไปสู้กับแรดมาแล้วครับ นี่เขาก็ได้ตีตราเกาะนะครับขึ้นมาเป็นชิ้นนี้ นี่ความเจ๋งของตัวนี้อีกอย่างนึงครับก็คือ ผ้าคลุมครับเขาเป็นผ้าจริงๆนะ แล้วก็มีการฝังแกนลวดทำให้ดัดได้ครับโอ้โห สุดยอด แถมตรงชายผ้าครับก็มีแบบ ลักษณะเหมือนแบบผ่านการรบมาแล้วครับมีร่องรอยการขาดนะครับ Battle Damage สวยดีอะ นี่พวก detail อะไรต่างๆครับ เจ๋งมาก นี่ด้านหลัง อีกอย่างนะครับตัวนี้เวอร์ชันนี้เขาเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาครับของ Mafex รุ่นแรกนะครับตัวนี้มันยังเป็นเกราะสีออกน้ำตาลน้ำตาลอยู่เลย นี่คือใต้เท้าครับ โดยเขาจะให้ส่วนหน้ากากนะครับมาอีก1ชิ้น ตอนแรกก็ดูเผินๆว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงอ่ะ นี่ครับ มันแถมตัวกล้องตัวเล็งหรือเปล่าหรือว่าตัวปืนผมจำไม่ได้ครับในเรื่องนี้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คือเขาไม่ได้เพิ่มแบบแค่ชิ้นนี้มาเสียบนะครับเขาให้มาทั้งหัวเลย ต่างกันแค่นี้ เลย เนี่ย ใช่ไหม นอกนั้นเหมือนกันเดะ ด้านล่างก็จะเป็นเบ้าแบบนี้ครับ แล้วก็ต้องมีเวอร์ชั่นถอดหน้ากากนะครับดินจารินนะครับ ก็นี่เลยครับ เปโตรปาสคาลนะครับหรือว่าดร.รีดริชาร์ดที่เขาเปิดตัวกันไปแบบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโหฮือฮามาก เป็นพ่อหนุ่มยางยืดนะครับ แต่ไม่ใช่ใน Doctor Strange นะครับอันนั้นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่กลายเป็นสปาเกตตี้ไปแล้ว นี่ก็เอามาเปลี่ยนครับนี่เป็นเบ้าแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันเลยดีกว่า เราต้องถอดหน้ากากก่อนครับ ไม่ยากไม่ยากเป็นเบ้าแบบเดียวกันครับ นี่ เสียบเข้าไป เอ้ยง่าย เฮ้ยใส่แล้วโอเคเลยอะ แล้วก็ความแตกต่างของเวอร์ชัน 2.0 นะครับ ก็คือหน้าของเปโตรปาสคาลเนี่ย เขาทำได้สวยและเหมือนนักแสดงจริงๆมากกว่าครับ ไม่ดูเป็นของเล่นนะ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ล้ำมากๆมีพ่อแล้วก็ต้องมีลูกนะครับ สมุไรพ่อลูกอ่อนน้อง Grogru นะครับ มาให้2เวอร์ชันเวอร์ชันที่อยู่ในย่าม กับเวอร์ชันเต็มตัวแบบนี้ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นแบบ figure โง่ๆนะครับมาตันๆเนี่ย แต่ดูนะ นี่ เป็นจุดขยับด้วย หมุนหัวได้ครับ และไม่ใช่แค่หมุนไปแบบรอบๆนะครับเนี่ย เห็นว่ามันผงกหน้าได้ด้วย เงยหน้าขึ้นก้มหน้าลงได้ครับเฮ้ยมันเจ๋งอะ แขนล่ะนี่ แขนยก คือบิดแล้วก็มันจะยกได้ครับแบบนี้ นี่ครับเป็นจอยแบบนี้เลยเห็นกันชัดๆ สุดยอด ด้านล่างเป็นฝ่าเท้าแบบนี้ครับ หมุนได้ไหม เหมือนจะไม่ได้นะครับมันจะติด แล้วก็นี่เป็นกระเป๋านะครับเป็นย่ามสะพายแรกอ่ะโดยตรงนี้จะเป็นแบบสายครับสายเหมือนเป็น หนังหรือเปล่าเป็นกำมะหยี่นะครับ feel แบบกำมะหยี่เนี่ย อันนี้มีจุดขยับไหมเนี่ยหัว Grogru ตัวนี้มีจุดขยับไหมเดาสิ1 2ปึ๊ดนี่หมุนได้ด้วย โอ้โห เหมือนกันเลย เงยหน้าได้ หมุนได้เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ นี่ เขาเอามาคล้องสะพายแบบนี้ได้เลยครับ โคตรน่ารักอ่ะ ต่อไปครับเป็นชิ้นส่วนมือนะครับที่บอกไปแล้วนะครับมีทั้งหมด9คู่เพิ่มมาให้นะครับรวมกับติดกับ body เป็นมือแบบกำปั้นกำหมัดนะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด10คู่ครับจุกๆขึ้นไปเลย มีอะไรกันบ้าง นี่เขาให้เป็นแผงแบบนี้มาด้วย คือใส่ใจรายละเอียดมากนะเนี่ย เป็นมือแบบแบแบบนี้ครับ หยิบง่ายดีอ่ะ อันนี้มือแบบเกร็งๆนิดๆอันนี้น่าจะเหนียวไกลปืนนะอันนี้อะไรวะอะไรสักอย่างนี้อ๋ออันนี้จับนะครับจับของอันนี้คิดว่าประมาณ มือคลายหลวมๆหรือเปล่ามือแบบรีแลกซ์นะครับมือชี้นิ้ว ชี้นิ้วก็มี กำหมัด ไม่เหมือนกันเหรอเนี่ย กำหมัด กำหมัด มันก็เหมือนกันนี่หว่า มันต่างกันตรงไหนแล้วเนี่ยหรือว่าเป็น spare หรือเปล่า <laughs> อ๋ออันนี้น่าจะจับมีดนะหรือเปล่าประมาณนี้นะ ต่อไปเป็น Dark Saber นะครับ ที่ไปชิงมาจาก Moff Gideon นะครับ มีแค่ตัวด้านนะครับ โอ้ detail แล้วพอมันยืดขึ้นมาครับ มันจะกลายเป็นดาบแบบนี้ อย่างสวยอ่ะ คือดีมาก ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีหอก อาวุธประจำตัวนะครับ แล้วก็มีตัวไรเฟิล เอ๊ะให้มาถึง2เล่มเลยนะครับ <laughs> ต่างกันยังไงก็ไม่รู้นะครับ เดาไม่ออกจริง แต่อันเนี้ยเอาไว้สะพายด้านหลังแน่นอนนะครับตัวนี้ หรือว่าตัวนี้เอาไว้แบบเอาไว้จับแล้วก็จัดท่า action กำลังยิงหรือเปล่า เอามาให้2แบบนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ นี่แล้วก็มากับตัว ตะขอ ยิงมาเป็นกระสุนชุบ โดยวิธีการจัดสะพายปืนตัวนี้ครับมันจะมี option เสริมตัวนี้ครับ นี่ ตอนแรกผมก็งงนะครับนึกว่านาฬิกาข้อมือ ไม่ใช่นะครับ นี่ เราต้องนี่ตัวนี้เราต้องดึงชิ้นส่วนนี้ออกมาก่อนครับ นี่ จากนั้นตัวปืนเนี่ยแหละ เราจะใช้ตัวนี้นะครับยัดเข้าไป เราต้องรูดเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณตรงนี้ จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วให้เรานี่ มันมีรูตรงนี้ซ่อนอยู่นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม ให้เอาตรงแง่งตรงนี้ครับ มายึดติดเสียบยึดติดเลยเสียบตรงนี้ไปเลยครับ นี่ครับตอนนี้มันเข้าล็อกนะครับมันจะยึดตรงนี้แน่นเลย เนี่ย คือเขาดีไซน์ออกแบบได้ดีมากครับเขาคิดมาแล้ว แล้วก็ส่วนที่เหลือครับตรงนี้ สายสะพายตรงนี้ครับก็ ให้เอื้อมมา เสียบตรงนี้ครับ ปาบเขาให้ นี่คือสภาพสะพายปืนเรียบร้อยครับ และนี่ก็คือชิ้นส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับ จะมีตัว Jetpack Effect Part ปืนนะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่อยู่ตรงปลายกระบอกป่ะปลายกระบอกปืนแล้วก็มีสั้นนะครับ มาดูตัว Jetpack กันก่อน นี่เป็นพลาสติกนะครับลงสีเป็นสีเดียวกับเกราะนะครับสีเงินเงาเงาสวยๆเดี๋ยวมีชิ้นส่วนเกราะด้านหลังนะครับมาให้เปลี่ยนเพราะว่า เกราะด้านหลังตัวนี้มันไม่มีรูนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องถอดเปลี่ยนตัวนี้กันก่อน แกะได้ใช่ไหมเนี่ย นี่แกะแบบนี้ไปเลยครับไม่ต้องสนใจสายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เราต้องดึงตัวนี้ออกมาก่อนครับ นี่ แล้วก็สอดเข้าไป เนี่ยเรียบร้อย แล้วติด jetpack ได้เลย บึ้สว้าว สวยงาม ดู อ๋อลืมไป ตัวนี้ครับ Effect Part ไอพ่นเนี่ยเราต้องเสียบกับ Jetpack ตัวนี้ แบบนี้ อย่างนี้ครับ ตัวปืนครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ detail ก็ สวยงามก็สามารถ เอามาใส่ในซองปืนได้ นี่ ชักแบบคาวบอย หรือว่าจะเอามาเสียบ ที่มือก็ได้ ต้องเป็นรูปแบบมือเหนี่ยวไกปืนแล้วนะ เนี่ย โอ้โห โคตรเท่อะดู ต่อไปเป็น Effect Part ตัวนี้ครับที่จะพ่นไฟออกมาจากแขนนะครับ อารมณ์เหมือน Iron Man Mark 1 นะครับ เพราะว่า Mandalorian เนี่ยจอห์น ฟาบโรเขาก็มีส่วนในการกำกับใช่ไหม เหมือนได้ไอเดียมาหรือเปล่าเหมือนเด๊ะเลย เราก็ดึงชิ้นส่วนนี้ออกมาครับ Effect Part แปะเข้าไปแทน โอเค เรียบร้อย มาแล้ว บูช บูช แล้วก็ด้านนี้ครับฝั่งซ้ายมือก็แบบเดียวกันครับ Effect Part แบบนี้ นี่ มันคืออะไรมันคือ missile นะครับ missile เล็กๆเนี่ยที่แบบวิ่งแบบปิ้วปิ้วปิ้วกระจายอ่ะ นี่เอกลักษณ์ของนี่เลยนะครับ เจ้า Mandalorian นี่เราก็หาชิ้นส่วนที่มันเหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้ มันคือตรงนี้ใช่ไหม หลุดแล้วนี่ เสียบเข้าไป นี่ พ่นทั้งไฟพ่นทั้ง missile นะครับ ซึ่งเราก็เห็นมาทั้งสองอย่างใน Iron Man มาแล้วครับเขาเอาโมเดลเดียวกันมาเลย ส่วน Effect Part ชิ้นนี่ครับ โอ้โห เป็นยิงกระแสไฟนะครับตรงปลายปืน เนี่ยมาเสียบตรงนี้ได้ครับแบบนี้ เนี่ย แล้วมีความใสแบบสวยมากครับเคลียร์เลย และชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับมันอาจจะดูธรรมดานะครับมันคือ figure stand ที่สเกล1:12 ในหลายๆค่ายเนี่ยมักจะไม่ให้ฐานตัวนี้มาให้นะครับ บางตัวอย่างเช่น Iron Man หรือว่าอะไรที่มันบินได้นะครับลอยตัวได้เนี่ยมันก็ต้องแบบจัดท่าลอยๆใช่ไหม เนี่ยอย่างลุงบันเนี่ย ไม่ให้แน่นอนครับเขาต้องขายแยกเอามาขายแยกถึงจะคุ้มราคาเขาผมรู้สึกแบบดีใจมากๆครับก็ตัวนี้นะครับจะสังเกตว่าจะไม่มีสกรีนอะไรนะครับ ผมเข้าใจว่าจุดประสงค์ของเขาคือเพียงแค่ ให้เจ้า Mandalorian เนี่ยลอยตัวได้โดยไม่ต้องมีโลโก้อะไรมาแบบเกะกะลูกตาครับผมเนี่ยถูกใจมากชอบมากเลย โดยเขาจะมีก้านค้ำนะครับ ก้านแบบข้อต่อ ก้านหนีบๆครับเป็นเนี่ยมือหนีบขาหนีบ นี่ตัวก้านเกี่ยวหำนะครับ <laughs> เอาไว้เป็นแบบแค่ให้ยืนตรงๆได้เฉยๆ อันนี้ต่างกันไง อันนี้ผมว่าเอาไว้แบบล็อกเอวนะแล้วก็ทำการลอยๆตัวทำท่าบินอะไรได้แบบไม่หล่นนะครับ เดาว่าอย่างนั้น แล้วก็ตัวขาตั้ง ตรงๆนะครับ เรามาดูกันว่ามันจัดท่าได้รูปแบบไหนกันบ้าง แบบแรกนะครับเราเอาตัวที่เป็นข้อต่อเนี่ยก้านข้อต่อเนี่ยกับตัวแง่ง นี่เอามาล็อกเป้าแค่แบบ ประคองเป้าเฉยๆครับ มันก็สามารถยืนได้แบบเนี้ย ไม่งอกแงกถ้าไม่ล้ม เพราะว่าตัวนี้มันจะล็อกเป้าไว้แล้ว ต่อไปครับลองแบบที่2มันจะให้ชิ้นส่วนเล็กๆนี้มาด้วย กับตัวนี้ครับตัวก้านหนีบ เสียบไปที่ชิ้นส่วนเล็กๆแล้วก็ นี่ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็เอาแมนโดมาจัดเลย แล้วก็หนีบตรงเอวเข้าไปครับ นี่ เราก็จะได้ท่าที่มันแบบ action ขึ้นมานิดนึงครับ มีความ movement อยู่ นี่ หรือจะเป็นก้านแบบนี้ครับ เราก็ทำให้แมนโดเนี่ยอุ้ม Grogru บินลอยๆแบบนี้ได้เลยครับ เนี่ย โอ้โห มาต่อไปครับเราจะมาดูจุดขยับของเจ้า Mandalorian ตัวนี้กันครับ ส่วนหัวหมุนได้รอบ เงยหน้าโอ้โหเห็นไหม ทำท่าบินได้สบายครับ ก้มโอ้โหก้มก็เยอะนะครับนี่ เอียงคอได้หมด perfect มาก สุดยอด ผ้าคลุมครับผ้าคลุมดัดได้ นี่มีแกนลวดซ่อนอยู่ข้างใน นี่ทำท่าผิวปลิวลมได้เลยครับ เกาะไหล่ครับเกาะไหล่มีจุดขยับสามารถนี่เปิดขึ้นมาได้ด้วย องศาช่วงไหล่ครับนี่ ดึงได้ครับดึงขึ้นดึงลงได้ ดึงลงก็จะเพิ่มองศาการยกหมุนได้ครับแบบนี้ งอศอกปึ๊ช90 องศาครับ ข้อมือหมุนได้รอบ 360 องศา นี่ กระดกได้ นี่ตรงบริเวณตรงนี้ครับก็หมุนได้ด้วย นี่ กางแขนได้ ข้อต่อแข็งแรงครับไม่ร่วงไม่หล่นไม่งอกแงก ช่วงลำตัว ตรงนี้ไม่สามารถบิดอะไรได้ครับ ช่วงเอวก็นิดหน่อยครับประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งจริงครับ ช่วงขาครับปื๊ด ยกขึ้นมาได้ประมาณ90องศาครับนี่ มันดึงลงมาได้ไหม อ๋อนี่มันดึงขึ้นดึงลงได้นิดหน่อยครับ ดึงลงมาปุ๊บ เนี่ยมันก็90องศาครับ งอเข่าครับงอเข่าปื๊ด90เหมือนกัน ไม่ได้เยอะนะครับ มาตรฐาน ข้อเท้าหมุนได้ครับหมุนได้รอบ กระดกปลายเท้าได้ บิดเท้าได้ครับ กางขาได้สุดๆขนาดนี้ ก็จุดขยับก็โอเคครับ ถือว่าดีเลยแหละ เอาละครับและทั้งหมดก็คือรีวิว Mandalorian 2.0 จากค่าย Mafex นะครับซึ่งตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นการพัฒนามาจากรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเนี่ยหน้าตาแบบไม่ได้เรื่องเลยนะครับแล้วก็สัดส่วนก็จะเตี้ยกว่านี่ก็ใครที่เล็งๆตัวนี้ไว้เหมือนผมนะครับแนะนำจัด 2.0 ถูกใจแน่นอนครับเท่าที่เรารีวิวมาทั้งหมดเนี่ย โอ้ไม่ว่าจะเป็นการลงสีการปั้นโดยเฉพาะนี่หัวเปโตรปาสคาลนะครับหรือว่าดร.รีดริชาร์ดจาก Fantastic Four ที่กำลังจะมาในปีหน้านะครับปี 2026 คือเหมือนมากๆครับ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ลุงบันหรือแม้ว่า Mafex เนี่ยเขาก็แข่งกันมาครับเขาทำได้เหมือนหน้านักแสดงมากๆเลยครับคือเจ๋งมากๆแล้วก็ชิ้นส่วนพวก effect part อะไรต่างๆเนี่ยทำได้สวยนะครับเป็นชิ้นส่วนแบบใสๆเลยอ่ะ ดี แล้วก็จุดขยับเนี่ยก็ดีมากครับ อย่างที่บอกนะครับ แม้แต่เจ้า Grogru ตัวจิ๋วๆเนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็น figure ง่อยๆ แบบตันๆนะขยับไม่ได้ แต่เขาสามารถขยับได้หมดครับ ผงกหัวเงยหน้า หมุนหันซ้ายหันขวาได้หมดครับ แม้แต่แขนก็ยังยกได้ คือโคตรเจ๋งอ่ะบอกเลย ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ใครที่เล็งๆอยู่นะครับ ตัวนี้ คนที่เล่น Mafex เนี่ยก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับ Mafex เนี่ยราคาไม่ได้ถูกนะครับ ค่อนข้างจะสูงอยู่ ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ผมได้มานะครับ ก็ตัวนี้เป็นราคาที่ผมไปกดมาจากแอปส้มนะครับ ซึ่งมันลดมาแล้วนะครับ ใช้โค้ดลดมาแล้ว ราคาเต็มๆเนี่ย 4,000 ถ้วน โหดอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับ ไปกดลิงก์ใต้คลิปใน description อันนี้ได้เลยครับ ตัวนี้เขาส่งมาจากญี่ปุ่นครับ ไม่เสียภาษีด้วย เจ๋งเลยอ่ะอ๋อแล้วก็สำหรับ Mandalorian นะครับ ในงาน Disney นะครับ ซึ่งเขาได้เปิดตัวนี่นะครับ โอ้โห เป็น Mandalorian ภาคฉายโรงนะครับ โอ้โห ขนลุกมาก เราจะได้ดูกันในโรงนะครับ ทั้งพ่อลูกซามูไรพ่อลูกอ่อน ดินจาริน แล้วก็ Grogru นะครับ คอยติดตามชมนะครับ ปี 2026 เลยมั้ง นานเลยอ่ะ แล้วก็ท้ายนี้ครับ ชวนเพื่อนๆ แฟนๆ Mandalorian มาพูดคุยกันหน่อยครับ ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า figure Mafex ตัวนี้ครับ มาเม้นมาคุยกันได้ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplus-studio v2 นะครับ สวัสดีครับ